สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ 4 ธันวาคม 2566 ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 28 ธันวาคมนี้โอนเงินชาวนาไร่ละพันสำหรับชาวนาที่ยังไม่ได้เงินนะครับ คือธนาคารธกส.มีการโอนไปแล้ว 5 วัน 28 พฤศจิกาถึง 2 ธันวาทั่วประเทศ มีชาวนาได้เงินไปแล้ว อันนี้ตามข้อมูลของธนาคารธกส.เปิดเผยออกมานะครับ ชาวนาได้เงินไปแล้ว 3,810,000 กว่าราย งบประมาณ 44,000 กว่าล้านนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่นายกษาปณ์เงินรวงผู้จัดการธนาคารธกส.ได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อของเพจรัฐบาลนะครับ เพจกระทรวงการคลัง แล้วก็เว็บไซต์ของ ธนาคารธกส.นะครับ ทีนี้นายกษาปณ์เงินรวงก็ เปิดเผยต่อไปว่ายังมีชาวนาไม่ได้รับเงินไร่ละพันอยู่ประมาณ 800,000 รายนะครับ ซึ่ง 800,000 รายนี่แหละจะมีการโอนในวันที่ 28 ธันวาคม 66 นี้ แต่ว่าจะยังไม่ได้ครบทุกราย รายละเอียดไปดูครับทำไมจึงไม่ได้ครบทุกราย จะได้ใครก่อนไปดูครับ นี่ก็คือแผนการโอนเงินไร่ละพันของธนาคารธกส.ที่มีการแชร์ข่าวทาง Facebook ธนาคารธกส.สาขาต่างๆนะครับ เขาบอกว่ากรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ที่จะโอนเงินให้ชาวนานะให้ธกส.ทุกเดือนนะครับ โดยรอบที่ 1 ส่งไปแล้วเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ การโอนเงินของธกส.ก็โอนไปแล้วในช่วงวันที่ 28 พฤศจิกายน 29 พฤศจิกายน 30 พฤศจิกายน 1 2 ธันวาคมนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ธนาคารธกส.จะมีการ กรมส่งเสริมการเกษตรจะมีการตรวจสอบผลการลงทะเบียนในกลุ่มต่างๆ เช่นกลุ่มที่ลงทะเบียน ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ เขากำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ การวาดแปลงอยู่นะครับ มีความซ้ำซ้อนอะไรไหม ใครเรียบร้อยแล้วก็จะส่งข้อมูลไปให้ธกส.โอนทุกวันที่ 20ส่งทุกวันที่ 20 นะครับ แล้วก็ธกส.จะโอนทุกวันที่ 28 จะเห็นว่าจะมีชาวนาได้เงินไม่พร้อมกัน เพราะว่ากลุ่มที่ยังไม่ได้เงินเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบการวาดแปลง ในกรณีลงทะเบียนไม่มีเอกสารสิทธิ์เยอะมาก ถ้าตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยรายไหนรายไหนที่ไม่มีปัญหาก็ทยอยส่งไปให้ธกส.ทุกวันที่ 20 ของเดือน กลุ่มที่ยังไม่ได้ส่งวันที่ 20 เดือนนี้ก็ตรวจสอบต่อไปอีก แล้วเอาไปส่งวันที่ 20 เดือนหน้า เสร็จแล้วธกส.ก็จะมีการโอนทุกวันที่ 28 ต่อไปเรื่อยๆ โดยธกส.จะโอนครั้งถัดไป วันที่ 28 ธันวาคม ถ้ายังมีเกษตรกรชาวนาได้รับเงินไม่ครบทุกรายก็จะโอนอีก 28 มกราคม 67 28 กุมภาพันธ์ 67 อย่างนี้ครับ เริ่มโอนตั้งแต่ 28 ธันวาคมจนถึง 28 กันยายน 67 จนกว่าชาวนาจะได้รับเงินครบทุกราย สาเหตุที่ต้องมีการโอนไปทุกเดือนก็เพราะว่า ยังมีชาวนาที่เพิ่งผ่านการประชาคมไปไม่นานนี่เยอะมากแล้วก็จะทยอยโอน ส่งข้อมูลไปให้ กรมส่งเสริมการเกษตรจะมีการส่งข้อมูลไปให้ ธ.ก.ส.กลุ่มที่ตรวจสอบผลการวาดแปลงเสร็จ ก็จะส่งให้ธ.ก.ส.เขาจะส่งข้อมูลให้ธ.ก.ส.ทุกวันที่ 20 ธ.ก.ส.จะโอนทุกวันที่ 28 นะครับก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าชาวนาจะได้รับเงินครบทุกรายนะครับแล้วก็โอนครั้งหน้า 28 ธันวาคม 2566 ใครตรวจสอบเสร็จก่อนได้ก่อนใครตรวจสอบเสร็จที่หลัง ได้วันที่ 28 หลังๆไปโน่นนะครับนี่ก็คือแผนการโอนเงินธ.ก.ส.ที่จะมีการโอนเงินให้ชาวนาในกลุ่มที่ยังไม่ได้รับไร่ละพันครับ สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งพี่น้องชาวนาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ